สวัสดีค่ะ อันนี้แม่ติ๋วก็จะมาเตรียมเครื่องก่อนเด้อค่ะ อันดับแรกจะซอยตะไคร้นะคะ ให้ฝอยๆเลยนะคะ ลืมขออันนี้ก่อนแนวขีดมีดนะลูก หิน ซอยตะไคร้นะคะ เราไปเอามาหลังบ้าน4หัวนะคะ แต่ไม่รู้ว่าซอยดูก่อนว่าจะใส่เท่าไหร่นะคะ วันนี้แม่ติ๋วจะทำลาบปลาทูกินค่ะ ลาบสูตรแม่ติ๋วเด้อค่ะเด้อไผบ่ได้เฮ็ดคือแม่ติ๋วกะคือสูตรไผสูตรมันจ้ะ สูตรง่ายๆสไตล์แม่ติ๋วนะคะ ปลาทูนี่แม่ติ๋วท่านปลาทูที่จะทำลาบแม่ติ๋วจะทอดเอาเด้อเพราะว่ามันยีเห็นบ่ตะไคร้เอามาจากกรอบใหม่ๆเลยจากกรอบๆเลยค่ะ สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะ แม่ติ๋วเอามา4หัวจ้ะแม่ติ๋วไปออกไปปาดเอาแล้วเก็บมะเขือเหลืองมาพร้อมจ้ะอยู่ในเอี่ยม ลืมโซ่ก่อน มะเขือขืนนะคะ จ้ะนี่จ้ะ นี่มะเขือเหลืองน้ำค่ะ แม่ติ๋วไปเก็บมะเขือ ไปเอาตะไคร้ก็เห็นมะเขือเหลืองก็เอามาจ้ะนี่นะคะไว้กินกับลาบค่ะ ไม่ได้ใส่นะคะไว้กินค่ะ อันนี้ไม่ทิ้งนะคะ เก็บไว้ใช้ค่ะ ใส่ต้มใส่หยังไรเบิดค่ะ เพราะว่าอันนี้แม่ติ๋วล้างแล้วดีกระบดทิมค่ะหัวแข็งๆมันนี่ เวลาเขาเฮ็ดต้มเฮ็ดแกงเฮ็ดนั่นเนาะค่ะเนาะนี่ ใบมันกระบดทิมเด้อแม่ติ๋วจะเอาอ่อนๆจ้ะ สงสัยจะใช้2หัวเนาะเพราะว่าลูกก็บ่ค่อยมากินตะไคร้บ่
กินหมดนั่นแหละ
อ๋อกินหมดลูกบอกกินหมดงั้นก็ใส่ตาม ที่แม่ชอบเลยนะ
สมุนไพรก็ใส่โลด
สมุนไพร จ้ะ
อยากใส่อะไรก็ใส่เลย
เดี๋ยวแม่ติ๋วก็จะสต็อปไว้เนาะค่ะเนาะค่อยมาเฮ็ดอีกทีนึง จ้ะตะไคร้หั่นแล้วต่อไปข่านะคะ อันนี้ข่า ก็ไม่อ่อนมากไม่แก่มากนะคะ สมุนไพรล้วนๆและค่ะลาบปลาทูสูตรยายติ๋วนะคะ ถ้ามีอันนี้ดีนะบ่มีหนังหมูจ้ะธรรมดาถ้าใส่หนังหมูนะคะ อร่อยมากเลย ข่าอ่อนนะคะอ่อนกับบ่อ่อนมากจ้ะ ข่าขุดหลังบ้านนะคะ ตรงต้นมะนาวค่ะ ไปเห็นสวนบักนาวยายก็จะหูแล้วเนาะ นี่นะคะ อึ๊บเป็นแว่นอย่างนี้ แล้วก็มาหั่นฝอยๆค่ะ เนาะค่ะเนาะ สูตรใครสูตรมันเด้อค่ะเด้อลาบไก่ยายติ๋วก็ใส่ลาบปลาก็ใส่นะคะค่ะ จ้าหั่นฝอยๆจ้า หั่นอันนี้แล้วก็ยายติ๋วก็จะหั่นทางน้อยๆอีกนะคะ หั่นทางยาวแล้ว จ้า เฮ็ดไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งทุกขั้นตอนเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เห็นบ่ ยายติ๋วก็จะมา หั่นทางนี้ค่ะ ยายติ๋วสิมักใส่มีดเข้าๆจ้ะเดี๋ยวนี้ใส่บ่ค่อยเข้าเพราะว่าพ่อเด็กน้อยเพิ่นเสียเนาะจ้ะ นี่เด้อค่ะเด้อหั่นน้อยๆจั่งซี้เวลาเราจ้ำเข้าไปนี่โอ้ หอมกลิ่นข่าตะไคร้นะคะ สุดยอดเลยค่ะ เพราะว่าข่าเราต้องใส่ข่าพอดีเด้อค่ะเด้ออ่อนหลายมันก็บ่มีกลิ่นจ้ะ แก่หลายก็ยำยากเนาะค่ะเนาะ จ้ะ นี่ ใส่นี่ไว้เพราะว่าแม่ติ๋วจะยี่อัน เนื้อปลาใส่ในนี่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวจะซอยเครื่องเตรียมแล้วค่อยมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งค่ะ จ้าพี่น้องบัดนี้ถั่วฝักยาวเราก็ซอยบางๆคือใส่เหมือดข้าวปุ้นนี่เด้อค่ะเด้อ จ้า ซอยบางๆสิจ้ะ นี่นะคะ นี่ ใส่ด้วยนะคะ ถ้ามีถั่วงอกก็ถั่วงอกใส่ด้วยค่ะถั่วงอกนี่เอา บ่ได้นั่นเด้อเอาสะดุ้งน้ำร้อนจ้ะถ้ามีการน้ำร้อนก็กดน้ำร้อนใส่แล้วก็เทออกเลยค่ะ เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยมาเมืองอีกทีนึงค่ะ จ้าทีนี้ก็มาแกะเนื้อปลากันนะคะเนาะ ก้างมันนี่ยายติ๋วก็จะเอาไปเล่มกินเด้อค่ะเด้อ <laughs> ยายติ๋ว มักแคะกระดูกจ้ะ เป็นกระดูกเป็น เนื้อเป็นหยังสิเนาะจ้ะ เอามาเล็มกินค่ะ นี่นะคะ ยี่ไปน้ำเลยค่ะ ได้ตรวจก้างไปเนาะ ได้ตรวจก้างไปด้วย มาดูกันนะคะ ปลาทูตัวใหญ่ๆ จ้ะ ใหญ่ๆเป้งๆแล้วยายติ๋วก็จะบ่เอาเนื้อออกร่อนไปได้เพราะว่ายายติ๋วก็จะไปเล็มเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะก้าง เฮารู้ตรงจุดก้างอยู่หม้องใดเฮาออกง่ายๆค่ะ มันก็จะเหลือนิดๆหน่อยๆเนาะ ถ้าเฮามาเห็นเฮาก็นั่นจ้ะตอนเฮาไปยี่อีกที่หนึ่งเฮาก็เอามือยี่หาอีกที่หนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็คือ เอาพวกก้างใหญ่ๆออกก่อนจ้ะ เนาะค่ะเนาะ มาเด้อมายี่ปลาทูซอยยายติ๋วเด้อ ลาบปลาทูค่ะลาบปลาทู จ้ะนี่ กลางเครื่องกลาง ยายติ๋วจะดึงจากหางขึ้นทั้งเทิงจ้ะ กระดูกอันนั้นมันอันเครื่องกลางมันก็จะติดออกมาเนาะค่ะเนาะ อันไหนบ่ติดออกมาก็จะอยู่ในหั่นละ เฮาก็หยิบออกเอาจ้ะจังซี่นี่ค่ะ การยีปลาทู นะคะ ก็ เกี่ยงแน่ มีแน่ แม่ติ๋วแห่งตาบ่ดีเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมากินน้ำกับเมืองกลางเด้อค่ะ ลาบปลาทูเด้อจ้ะบ่เป็นยำเด้อ ลาบ ท่านบ้านแม่ติ๋วยำจะมี ไอ้นั่น จะมีแตงใส่น้ำจ้ะแตง ฝานแตงแล้วก็มากำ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 น้ำแตงออกเนาะค่ะเนาะ ฝานบางๆคือถั่วเลยจ้ะ มันบ้านแม่ติ๋วเฮ็ดเป็นยำจังซั่น แล้วก็มาคนใส่กับปลาทูจ้ะ เปลี่ยนจากบักถั่วเป็นยำจ้ะ แล้วก็จะใส่ถั่วลิสงค่ะอันนั้นเขาเรียกยำปลาทูนะคะบ้านแม่ติ๋วนะ ที่ทำกินนะคะ ท่านใส่ข้าวคั่ว แต่ว่าก็จะบ่ใส่ปลาร้าค่ะลาบปลาทูบ่ใส่ปลาร้าเด้อค่ะเด้อ ใส่น้ำปลาเยอะนิดนึงจ้ะ เพราะว่ากลิ่นปลาทูมันจะหอมเป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ครึ่งตัวก็ได้หลายดิค่ะ นี่มันกลางมันก็จะกระเด็นออกมาสิยายติ๋วก็จะเก็บออกอันนี้คือครึ่งตัวแล้วนะคะ ครึ่งตัวแล้วเดี๋ยวเหลืออีกตัวหนึ่ง ทำแล้วก็จะใส่ถุงเข้าฟิตไว้ด้วยนะคะ การเก็บเข้าฟิตอย่าเพิ่งใส่หอมนะคะ คนทุกอย่างแล้ว ปรุงแล้วอย่าเพิ่งใส่หอมค่ะ แบ่งก่อน แต่ว่าปลาทูนี่ถ้าเอาใส่ตู้เย็นบ่ฟิตนี่ เขากินอีกก็ได้เลยนะคะไม่ต้องอุ่นจ้ะ ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำเลยค่ะ นี่ หัวปลาทูยายติ๋วจะเอาไว้เล่มอีกอยู่เด้อค่ะเด้อก็เลยบ่แกะเนื้อออกหลายค่ะ
อู้ลืมกับข้าวก็แตกแล้ว
นะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ บีบตรงหางมันนี่แกะ ย้อนขึ้น นี่ เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวยายติ๋วจะสต็อปไปก่อน จ้าพี่น้องจ้ายายติ๋วก็ยี่แล้วเด้อค่ะเด้อก็บอกกันเอาจ้ะถ้าผู้ใดเห็นก้างก็หยิบเอาเด้อค่ะ อันยายติ๋วจะเห็นตอนคนนี่กะยายติ๋วก็จะนั่น ก็จะหยิบออกเนาะค่ะเนาะนี่ก็มีตะไคร้มีถั่ว มีข่านะคะ ต่อไปอันดับลงต่อไปเด้อการเฮ็ดลาบแม่ติ๋วอัน ลาบหยังก็ตามลาบเนื้อก็ตามจ้ะยายติ๋วก็จะบีบบักนาวก่อนนะคะ อันนี้มะนาวค่ะ มะนาว1ลูกนะคะ เพราะว่าลูกสาวแม่ติ๋วบ่ค่อยกินเปรี้ยวค่ะ แม่ติ๋วนี่บ่ต้องถามเด้อ ยิ่งเปรี้ยวยิ่งอร่อยค่ะ หนึ่งลูกก็ปาดได้3กีบเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่นั้นเราค่อยเอามาเติมใส่อีกจักครึ่งนึงจ้ะ ปึ๊บ นี่นะคะ ข้าวคั่ว จ้ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วนะคะก็ยังบ่คนเด้อค่ะ ก็ใส่ข้าวคั่วก่อนจ้ะข้าวคั่วหอมหอมจ้ะพี่น้อง ยายติ๋วคั่วขายอยู่บ้านยายติ๋วเด้อ พริกป่นนี่ก็คือกันจ้ะ โอ้ย โอ้ยตาย ดึงบ่คือเปิดหมุน
ฮะ งะขืน เออ <laughs> แม่
นี่นะคะพริกป่นเองเด้อค่ะเด้อ1ช้อนโต๊ะนะคะเพราะว่ามีพริกสดอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแม่กับลูกก็กิน ก็กินนั้น รสเดียวกันจ้ะ ความเผ็ดนะคะ แล้วก็พริกชูค่ะลุงชูค่ะลุงชูนิดเดียวนะคะบ่ใส่หลายค่ะ แล้วก็ปลาทูเฮามันนัวอยู่แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปอีกนิดนึงค่ะ
เบิ่งบ่ฮู้ว่ามัน
แล้วเฮาค่อยซีมึงนะคะ แล้วก็คนเลยค่ะทีนี้คนพร้อมกันเลย ลาบปลาทู อันนี้ลาบเด้อค่ะเด้อท่านย่ำนี่จะได้ใส่บักแตงจ้ะกับ
วันที่ 15
ใส่บักแตงแล้วก็ใส่ถั่วลิสงค่ะ
5 6 7 8 9 20 21 22 23 24
คนไปน้ำเมืองกลางไปน้ำจ้าพี่น้องยาวเนี่ยก็อดสาเมืองเนาะค่ะเนาะก็สิบ่ให้เกิน15นาทีจ้ะ
5
น่าทานไหมคะ
หมื่น
ลาบปลาทูค่ะ
ใส่หมก
น้ำปลาอีกหน่อยนะจ๊ะโอ้สมได้แล้วจ้ะ
ภายใน10 มื้อเนาะ
นะคะ ต่อไปก็ หัวหอมแดงค่ะ พริกค่ะ หอมนี่ค่อยลงทีหลังเพราะบ่ซั้นมันจะสลดจ้ะ บ่ใส่พร้อมกันนะค่ะ อันนี้ก็คือหอมเฮาซอยเนาะค่ะเนาะ จะมีหอมผักเสริมผักไอ้นั่นแน่จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ลงไปแล้วแห้งหอมจ้ะ น่าทานขนาดเลยค่ะ หลายเด้ค่ะบ่แม่นน้อยๆเด้ นี่ค่ะ น่าทานไหมเอ่ย มา ต่อไปด้วย หอมค่ะแม่ติ๋วซิมนัวแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ สมมุติถ้าเราเฮ็ดขายเฮาก็หอมใส่จังซี่ล่ะบัดตักเฮาก็ตักใส่หอมนี่ไปนำจ้ะ นะคะ อันนี้สมุนไพรล้วนๆเด้อค่ะเด้อ สมุนไพรล้วนๆจ้ะ อันนี้ลาบปลาทูสูตรเมืองหนองคายเด้อค่ะเด้อสูตรแม่ติ๋วจ้ะ นี่เห็นก้างก็หยิบออกค่ะ ตามด้วยลูกโดดค่ะบ่ไปเผ็ดซื่อๆเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ แซ่บแล้วค่ะแซ่บแล้วน่าทานไหมคะจ้ะแม่ติ๋วขอจบคลิปนะค่ะเนาะมันกะสิยาวโพดจ้ะขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจเขากำลังหนึ่งจ้ะ นะคะ ที่เขามากิน ลาบปลาทูกับแม่ติ๋วจ้ะผักนี่มาเป็นสวนเลยค่ะ ผักหอมก็มีค่ะ มาเป็นสวนเลยบ๊ายบาย love love ทุกคนจ้า ลาบปลาทูด้วยจ้ะลาบปลาทูสูตรแม่ติ๋วนะคะ